ครับ พยากรณ์ดวงชะตาเดือนตุลาคม 2563 นะครับสำหรับผู้ที่เกิดราศีเมษนะครับ ราศีเมษก็คือผู้ที่เกิดระหว่าง 21 มีนาคมถึง 20 เมษายนของทุกปีนะครับ มาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรครับ
ครับผม ทั่วๆไปได้ไพ่3ดาบ นะครับ3ดาบก็แปลว่าช่วงนี้นะครับมันก็มีเรื่องวุ่นวายใจนะครับเรื่องหงุดหงิดแล้วก็ มีปัญหา ที่เราต้องไปแก้ไขอย่างมากมายนะครับ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ เรียกว่า ปัญหาใจลุกลามสู่ปัญหาด้านอื่นๆนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังนะครับ เรามาดูกันครับว่าปัญหาเหล่านั้นเนี่ย มันจะไปโยงไปสู่เรื่องอะไรบ้างนะครับ ซึ่งผมมองว่ามันก็ค่อนข้างหนักอยู่นะครับมาดูเรื่องงานนะครับ เรื่องงานของชาวราศีเมษนะครับในช่วงปีนี้นะครับก็เรียกว่า มุ่งไปสู่ ในช่วงของเดือนนะครับเดือนที่จะถึงเนี่ยเดือนตุลานี้นะครับก็มุ่งไปสู่เรื่องของคำว่าการเปลี่ยนแปลงนะครับบางคนก็อาจจะเปลี่ยนงาน บางคนก็ได้ย้ายสาขา บางคนก็ได้ ขยับขยายกิจการนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วนะครับด้วยการเป็นไพ่สามไม้เท้าเนี่ยมันก็จะทำให้คุณเองนะครับ อาจจะไปได้ดีในเรื่องของการขยับออกจากจุดเดิมนะครับหรือแม้กระทั่ง การเปลี่ยนลักษณะงานที่ทำนะครับก็จะส่งผลดีนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้นะครับก็ลองมองหาอะไรใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะครับแล้วก็ใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจนะครับไพ่สามไม้เท้าเนี่ยมันก็บอกถึงเรื่องของ การ บางคนอาจจะนะครับต้องเลิกทำกิจการนะครับแต่บางคนสามไม้เท้าคือการขยายกิจการขยายสาขาแล้วก็ บางคนสามไม้เท้าแปลว่าการมองหาธุรกิจใหม่ๆเอามาเสริมเอามาเติมเข้าไป นะครับในช่วงจังหวะนี้ ครับผม คราวนี้นะครับถ้าเป็นเรื่องของการเงิน นะครับ ชาวราศีเมษนะครับในเดือนตุลาคมนี้นะครับได้เป็น ไพ่จักรพรรดินะครับไพ่จักรพรรดิก็ทำให้ตัวคุณของคุณเองนะครับก็ คิดโครงการใหญ่หรือว่าได้เงินเนี่ยก็ได้เงินมาเยอะนะครับส่วนเสียเงินก็เสียเงินมาก ดวงช่วงนี้นะครับเป็นดวงของการสร้างชื่อยิ่งคุณมีชื่อเสียงมีความสำเร็จ หรือการสร้างชื่อตัวเองมากมายเท่าไหร่นะครับก็จะทำให้เงินเข้ามามากเท่านั้น เพราะนั้นลองเอาง่ายๆจากเรื่องของกระแสโซเชียลไปก่อนนะครับ บางท่านนะครับตอนช่วงนี้จะได้เงินมาจาก ผู้หลักผู้ใหญ่ได้เงินมาจากโครงการใหญ่ได้เงินมาจากต่างประเทศ รวมถึง ได้เงินมาจาก การเห็นบุคลิกภาพนะเพราะนั้นช่วงนี้เป็นช่วงโชว์ power ของตัวเองช่วงของการแต่งตัวดีและทำให้เกิดสภาวะเงินทองที่เข้ามามากนะครับรวมถึงช่วงนี้เป็นช่วงที่ใกล้ชิดผู้หลักผู้ใหญ่แล้ว ได้เงินได้ทองนะครับเพราะนั้นช่วงนี้เงินสะพัดครับเข้ามาเยอะแล้วก็จ่ายออกไปเยอะ ถ้าคุณระมัดระวังเรื่องรายจ่ายให้ดีคุณก็จะมีเงินเก็บค่อนข้างมากในเดือนนี้นะครับ
ครับมาเรื่อง
คราวนี้
ความรักครับ
เรามาดูเรื่องของความรักนะครับ ความรักในช่วงนี้นะครับไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่9เหรียญนะครับความรักก็เป็นเรื่องของการให้อิสระต่อกันนะครับที่ให้อิสระต่อกันเพราะต่างมุ่งไปสู่เรื่องของคำว่าการทำงานการหาเงิน นะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ ชาวราศีเมษนะครับอาจจะไม่ค่อยสวีทหวานแหววกันเท่าไหร่ นะครับใครที่ยังเป็นโสดอยู่ก็มีท่าทีว่าจะยังโสดต่อไป นะครับถึงแม้ว่าจะมีใครสนใจเยอะนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เพศชายเนี่ยจะมี ผู้หญิงมาสนใจค่อนข้างมากนะครับแต่ว่าคุณเองก็จะทุ่มเทไปในเรื่องของความเป็นอิสระ นะครับ ในเรื่องของการทำงานในเรื่องการหาเงินมากกว่า ส่วนใครที่แต่งงานแล้วนะครับช่วงนี้ก็จะไม่มีเวลาให้กับครอบครัวเท่าไหร่นะครับเพราะมุ่งไปสู่เรื่องของการหาเงินหาทองหรือการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงหน้าที่การงานทำให้ อยู่ไกลบ้านนะครับไม่มีเวลาให้กับที่บ้าน นะครับเพราะนั้นส่วนคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะครับช่วงจังหวะนี้เป็นช่วงการซื้อทรัพย์สินนะครับการขยับขยายธุรกิจ การขยับขยาย ทรัพย์สินที่ เพื่อประโยชน์ของครอบครัวอย่างเช่นซื้อบ้านซื้อที่เพิ่มขึ้นนะครับซื้อทรัพย์สินเข้าบ้านนะครับเพราะนั้นช่วงจังหวะนี้ก็เป็นช่วงจังหวะที่ ห่างไกลกันแต่ว่าไม่ได้มีปัญหาต่อกัน นะครับ
ครับ
ส่วนเรื่องของ
สุขภาพครับ
สุขภาพ นะครับสุขภาพ ชาวราศีเมษช่วงนี้นะครับสุขภาพไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ Temperance นะครับก็บอกว่าสุขภาพคุณมันเป็นเรื่องของ อาจจะเป็นเรื่องของพวกภูมิแพ้อาจจะเป็นเรื่องของ เท้านะข้อเท้าซึ่งระมัดระวังครับเพราะช่วงนี้เป็นช่วงของหน้าฝนอาจจะลื่นอาจจะหกล้มได้นะครับก็ระวังแต่เรื่องนั้นก็พอนะครับโดยปกติแล้วไพ่ Temperance ก็บอกถึงเรื่องของ การทรงตัวนะครับที่มันอาจจะมีปัญหานะครับ นะ แล้วไพ่จะแนะนำอะไรคุณนะครับ
ครับ
ใน ช่วงนี้นะครับช่วงเดือนตุลาคมนี้นะครับไพ่แนะนำว่า ช่วงนี้นะครับให้ พร้อมที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะครับเปิดรับโอกาสใหม่ๆดีๆเข้ามานะครับทำตัวให้ร่าเริงแจ่มใสทำตัวให้เหมือนเด็กน้อยนะครับที่พร้อมจะมีเพื่อนพร้อมที่จะมีสังคมใหม่ๆนะครับโอกาสใหม่ๆตอนช่วงนี้วิ่งเข้ามาครับ มันเป็นตัวเลือกในด้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักเรื่องของงานเรื่องของ ทรัพย์สินเงินทองนะครับเพียงแค่คุณพร้อมจะเปิดรับทุกอย่างก็จะ วิ่งเข้ามาอย่างเต็มที่นะครับ